ใครมาช้าคืออดแน่ มีเพียง 40 ชุดต่อวันเท่านั้น วันนี้หมีจะพามากินราเมงระดับตำนานจากฮอกไกโด อยู่กันที่นี่เลย ราเมงซันโตกะ ร้านอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 6 โซนไอ จุดเด่นของร้านนี้คือซุปทงคตสึเคี่ยวกระดูกหมูนานกว่า 16 ชั่วโมงเต็ม ซุปเขาจะขาวนวลหอมเข้มข้นไม่เลี่ยนเลย สดและคล่องคอมากไม่หนักจนเกินไปไม่หนืดคอ สั่งตามหมีเลย เมนู signature ของเขา Tokusen Toroniku Ramen เส้นเหนียวนุ่มมาก และอีกจุดเด่นของเขาคือแก้มหมูพิเศษ ใช้เฉพาะแก้มหมูส่วนนุ่ม กินแล้วละลายในปากเลย ซดจนซุปหมดชามเลย ต่อด้วยบะหมี่เย็นแบบเผ็ดราเมนเย็นเส้นหนึบๆคลุกเคล้ากับซอสเผ็ดสไตล์ญี่ปุ่น รสชาติจะออกนัวๆเผ็ดนิดๆสดชื่น แล้วเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับแก้มหมูชาชูสุดนุ่ม แล้วก็มีไข่ดองกิมจิ พอกินรวมๆกันแล้วหลากหลายรสชาติมาก ได้ทั้งความเย็นสดชื่น เผ็ดเปรี้ยว เค็มจากกิมจิตัดรสกันพอดี สั่งของกินเล่นมาซะหน่อย เกี๊ยวกุ้ง ตรงด้านนอกเขาจะกรอบบางๆ ข้างในไส้แน่นมีทั้งหมูไก่ผักปรุงรส มาพร้อมกุ้งเป็นตัวๆ กินเล่นก็เพลิน กินกับราเมงก็คู่แท้เลย แล้วเขายังมีเมนูแกงกะหรี่ด้วยนะ หมูทอดชิ้นใหญ่เกรด S เพียว กรอบมาก นุ่มใน และตัวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นของเขาเข้มข้นไม่เผ็ดทานง่าย กลิ่นไม่แรงเลย เป็นรสชาติแกงกะหรี่ที่กินได้เรื่อยๆ มาพร้อมกับสลัดด้วยนะ ต่อกันที่ไก่คาราเกะซอสอันคาเกะ รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวหวานสไตล์ญี่ปุ่น อันนี้เป็นเมนูที่ต้องสั่งนะทุกคน อร่อยมากจริงๆ เขาจะเสิร์ฟคู่กับบรอกโคลีแครอทแล้วก็ราเมน ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆนะสุดฟินเลยจานนี้ ใครที่มาเซ็นทรัลเวิลด์หาอาหารญี่ปุ่นกินต้องแวะร้านนี้เลย ถ้าช่วงเย็นคนจะเต็มร้านเลยนะ แล้วก็มีอาหารให้เลือกหลายเซตเลย บรรยากาศร้านก็สบายๆดี แล้วแวะมาลองกันราเมงซันโตกะเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 6 โซนไอ แล้วเจอกันนะ